นะคะ เหงื่อเธอมันเยอะเกินไป ทีนี้เดี๋ยววันนี้สองคนนะคะจะมาเล่นเกมกัน
ครับ
ซึ่งเกมของเรานี้เราขออนุญาตให้ตั้งชื่อทีมก่อน
ครับ ได้เลยครับ
อ่าอย่างเช่น ชื่อทีมแบบสไตล์แบบม่วนจอย
อ่า
อย่าง แพรเลียบด่วนอะไรอย่างเงี้ยเอ
อ่
อ่า
อ
า
เหมือนเป็นย่านที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ที่เราชอบ
แพรเรียบด่วน ครับผม
เอออ่ะไหนทุกคนไหนลองช่วยตั้งชื่อทีมหน่อยสิปอนอะไรดีปอน
หมายถึงว่าให้ให้แบบว่าให้นึกคำมาใช่ไหม
เออเป็นแบบตั้งชื่อทีมมาแบบปอนท่าแพอะไรอย่างเงี้ยสมมุติสมมุติเป็นแบบชื่อ
เอาอะไรดีอะอะไรนะ
อ๋อผมว่าผมรู้แล้ว
ปอน
อะไรครับ
อย่างคุณอะน่าจะปอน อาร์ ซี เอ
โอ้
ทำไมครับยังไงฮะ
เอ้าชีวิตคุณติดอยู่ อาร์ ซี เอ ติดอยู่สตูเต้นอยู่ที่
อ๋ออ่าก็ก็ได้นะได้นะเออปอน
อาร์ ซี เอ ตลอดเวลา
อาร์ ซี เอแต่ว่านี่ผมเห็นพี่เตพี่เตตั้งฉายาให้ผมคุณเห็นเปล่า
อ่ะ
ไม่ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เห็นมันจะมี list เยอะมากเลยวันนั้นที่พี่เตตั้งชื่อให้ผมเลยตกลงกันแล้วว่าจะชื่อปอนเดลิงให้มันดูมีความเป็น international หน่อย
ปอนดลิน อ๋อ
ปอนเดลิง
ให้มันดูน่ากิน
จริงๆแล้วมันหมายถึงโดนัทนะครับผม
ก็คือปอนเดอลิงนั่นแหละแต่ว่าเป็นปอนเดอลิงอ่ะชื่อทีมปอนเดอลิง
ใช่ ครับผมได้ครับ
อ่า
ปอนเดอลิงนะ
ได้
อาร์ ซี เอ นะคะอ่ะ
อ่าโอเค
ต่อไปทีมภูวินล่ะภูวินมีคิดออกในหัวบ้างไหม
อะไรนะ
อืมภูวินอาลีเหรอ
ภูวินอาลี
ทำไมถึงเป็นอาลีอ่ะ
เออ
ผมว่าอันนี้ดีกว่า
อะไรอ่ะ
ยังไงดีปุ้ย
เอ่อเป็นอะไรดีผมว่าอันนี้ดีกว่า
บ้านอยู่แถวไหนก่อน
อยู่อโศกดีกว่า
อ่าภูวินอโศกเนี้ยเหรอ
อ่า เป็นคนอโศกแต่ว่า
เอ
อ๋อเป็นคน
เราต้องหา
อ
อโศก
อะไรมาอยู่ตรงกลาง
เออ
เราต้องหาคำมาอยู่ตรงกลางหาอะไรดี
เออ ได้อ่ะดังนั้นเป็นตัดสินใจแล้วภูวินอโศกนะ
ใช่ เอางี้ดีกว่าภูวินตัวตึงย่านอโศก
เออ
อ่ะมาเดี๋ยวเรามาขอเสียงเชียร์กันหน่อยดีกว่าวันนี้ใครเชียร์ทีมปอนเดลิงนะ
ครับ
อาร์ซี
โอ้โห
เอ ส่วนอีกหนึ่งทีมพบกับภูวินตัวตึงอโศกเออมีไอดอลเป็นพระพรหมนะคะอ่ะมาตอนนี้เดี๋ยวเราจะมี